พลังซูมพลังซูม
เขาเขาจอดแล้วเขาจอดแป๊บเดียวแล้วเขา เขาถ่ายเลย โอ้ ถ่าย
โห ตัวดำอะจริงๆตากอยู่ตรงนู้นอะตรงหาดน่ะ
สามสี่รูป
อ๋อตัวดำเขียวอะดำเขียวอะ
แต่ไม่ได้รูป รูปลง รูปแล้ว
โอ้ก็ไม่น่าติดเสาไฟเลยนะ
ตั้งที่เนี่ยถือว่าดีสุดแล้วไงไม่มีที่ไหนเขาตั้งได้เขาห้ามเขาเปลี่ยนเออ
เหรอ
กฎหมายการบิน
อันนี้ อันนี้นี่เป็นเพราะอะไรวะ
เขาไม่รู้จักกัน เป็นที่รับปากก่อนเป็นกฎหมายการบิน
อย่างนี้ต้องใช้พลังซูม โอ้เอ้ยอยู่ไหน อยู่ไหน เอาเครื่องบินหาย พลังซูม เครื่องบินหาย อ๋อ ลงมาแล้ว ว่าเครื่องบินหาย ซูม สิบห้า เอ็กซ์
หลังก็สวย
แล้วแล้ว เออ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว อันนี้สายการบินไหน โอ้ยจ้า บางใส่ไฟ
ยังสวย
อินดิโก้ อ่ะ รอส รอส จอดหลุมตรงนู้นกันเหรอวะ แต่เราบินอะไรเนี่ย แอร์เอเชีย โอ้ย สวย เลิศ เอาหาน้ำหาแก้วน้ำไม่เจอ อ๋อ อยู่นี่
ใช่เลย น้ำเสียอยู่ข้างใน
ได้ยัง น้ำเจ๊อะ
เขาไม่ให้วางแก้วมันมันไม่น่าวาง
ฮะเขายังอะไรนะ